มาเบิงเรื่องของอาหารใต้กันแน่นะคะเชื่อว่าถ้าหากจะเว้าฮอดเรื่องของอาหารใต้หลายๆคนก็จะนึกถึงรสชาติอาหารที่มันมีความเข้มข้นนะคะรสชาติจัดจ้านนะคะถูกอกถูกใจของหลายๆคนนะคะทุกภูมิภาคเลยทีเดียวแต่ว่าค่ะคุณผู้ชมคะอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเน้นเรื่องของรสชาติและก็ความที่เป็นต้นตำรับจากภาคใต้โดยที่บ่ต้องเดินทางไปที่ภาคใต้แต่ว่ากินอยู่ที่กาฬสินธุ์กะเหมือนไปกินอยู่ภาคใต้เพิ่นว่าจังซั่นนะคะรายละเอียดสิเป็นจังไดติดตามได้จากรายงานค่ะ
เมนูแกงส้มใต้ปลากระพงหรือจะเป็นปลากระบอกไข่ รสชาติเข้มข้นจัดจ้าน สีสันน่ารับประทาน และเมนูสตอผัดกะปิกุ้งสด เป็นเมนูสูตรเด็ดของเฉพาะทางร้านบ้านกาแฟ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์โดยนางสาวที่คำพรพรหมพันธ์เจ้าของร้านบ้านกาแฟ มีความพิถีพิถันใส่ใจทุกรายละเอียดทุกขั้นตอน ใช้วัตถุดิบส่งตรงมาจากภาคใต้ เน้นสดใหม่เพื่อให้ได้รสชาติอร่อยและเข้มข้น เหมือนรับประทานอยู่ภาคใต้
คือพอดีกับที่หน้าบ้านพี่สาวเนี่ยค่ะก็คือเปิดศูนย์ราชการนะคะก็คือคิดว่าเออน่าจะเปิดร้านกาแฟเนี่ยค่ะแล้วก็อาหารปักษ์ใต้ด้วยเนี่ยค่ะเพราะว่าภาคอีสานอาหารปักษ์ใต้ค่อนข้างจะหาทานยากนะคะแล้วก็วัตถุดิบที่ได้มาเนี่ยก็คือที่สั่งตรงมาจากบ้านนะคะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้บ้างอะไรเงี้ยค่ะก็คือ เอามาแบบสดๆเลยนะคะใบเหลียงก็คือ ที่ไม่มีในจังหวัดกาฬสินธุ์ใช่ไหมคะก็เลยเอามาทดลองปลูกนะคะทดลองปลูกเพื่อที่จะดูว่าเศรษฐกิจหรือว่าพืชผลทางภาคใต้เนี่ยค่ะสามารถที่จะมาปลูกได้ในจังหวัดกาฬสินธุ์ไหมเนี่ยค่ะก็เลยทดลองมาปลูก signature ของร้านนะคะที่ลูกค้าทานแล้วก็ชอบมากนะก็คือจะเป็นแกงส้มนะคะแกงส้มหรือว่าแกงเหลืองนะคะก็คืออาจจะมีแกงส้มปลากระบอกไข่นะคะแกงส้มปลากระพงแกงส้มชะอมกุ้งเนี่ยค่ะแกงส้มปลาทะเลทุกชนิดนะคะแล้วก็
นางสาวที่คำพรพรหมพันธ์เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช เปิดร้านกาแฟและอาหารปักษ์ใต้ที่จังหวัดกาฬสินธุ์มากว่า เจ็ด ปี เนื่องจากอาหารปักษ์ใต้ในภาคอีสานหารับประทานยาก จึงอยากให้ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นชาวใต้ชาวอีสาน ได้รับประทานอาหารปักษ์ใต้แท้ๆ แม้ว่าจะไม่ใช่คนพื้นถิ่นอีสาน แต่ก็คุ้นชินกับสังคมและวัฒนธรรม ผู้คนมีน้ำใจมีมิตรไมตรี ส่วนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดสังคมคล้ายกันกับภาคอีสาน
แตกต่างของภาคอีสานกับภาคใต้ใช่ไหมคะก็คืออันนี้ที่สัมผัสมาก็ มาอยู่กาฬสินธุ์ประมาณเจ็ดปีนะคะเจ็ดปีที่สัมผัสนะก็คือความแตกต่างก็ไม่แตกต่างกันมากนะคะอ่า อ่า ชาวบ้านหรือว่าทุกคนอย่างเช่นลูกค้าอะไรต่างๆนี่เหมือนกันหมดค่ะก็คือเหมือนกันแล้วที่กาฬสินธุ์ก็ส่วนมากก็มีเจอเจอแต่อ่าแบบ อ่าคือแบบเหมือนเหมือนเหมือนทางภาคใต้อะค่ะก็คือ ไม่น่ากลัว
ผู้คนเป็นยังไงคะนิสัยใจคอผู้คนที่นี่
ผู้คนใจดีค่ะใจดีใจดีก็คือเหมือนทางภาคใต้บ้านพี่ก็คือใจดีกันทุกคนเนี่ยค่ะไม่เหมือนอ่าไม่น่ากลัวอย่างเช่นนครศรีธรรมราชใช่ไหมคะไม่น่ากลัวเหมือนที่ที่ผ่านมาที่ถ้าเกิดว่าเขามองว่าเออภาคใต้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้น่ากลัวใช่ไหมคะแต่ไม่น่ากลัวค่ะ
นายภัทรพลลักษณาวิบูลย์กุลหนึ่งในลูกค้าร้านบ้านกาแฟเล่าว่าตนเองเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชมารับราชการอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์มารับประทานอาหารที่นี่เป็นประจำเมนูที่ชื่นชอบแกงส้มใต้สตอผัดกะปิกุ้งสดอร่อยทุกเมนูเวลาได้รับประทานเหมือนได้กลับบ้านอาหารมีความสดสะอาดอร่อยถูกปากด้านวัฒนธรรมการกินไม่แตกต่างกันเนื่องจากรับประทานอาหารรสจัด ผู้คนที่นี่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นกันเองและได้เรียนรู้วัฒนธรรมอีสาน
ผมว่าด้วยวัดด้วยวัฒนธรรมทางภาคใต้กับอีสานเนี่ยขนาดพฤติกรรมการกินนะส้มตำเนี่ยก็เผ็ดเหมือนเหมือนกัน วัฒนธรรมมันมันไม่ได้แตกต่างกันมากทางใต้ก็จะเราก็จะหนังตะลุงโนราทางนี้ก็จะหมอเป็นหมอเป็นหมอเป็นหมอลำนะครับหมอลำและที่เลือกมาอยู่ทางอีสานเพราะเราเป็นคนใต้เราเรารู้จักประเพณีวัฒนธรรมของทางทางใต้อยู่แล้วก็อยากจะมาเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีของทางอีสานบ้าง แต่ก็มาแล้วก็ไม่ผิดหวังคนอีสานเป็นคนชอบสนุกสนานเฮฮา นะครับไม่ค่อยมีปัญหา
เช่นเดียวกับนายเอกโอสถรักเอียดอดีตข้าราชการเกษียณเป็นลูกค้าประจำร้านบ้านกาแฟเล่าว่าเริ่มรับราชการในพื้นที่ภาคอีสานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จนกระทั่งเกษียณอายุราชการปัจจุบันยังใช้ชีวิตในภาคอีสานอย่างเรียบง่ายมีความคุ้นชินกับสังคมและวัฒนธรรมอีสานซึ่งไม่แตกต่างกับภาคใต้แม้ว่าจะแตกต่างกันเรื่องวัฒนธรรมภาษาและศาสนา
ก็วิถีชีวิตก็อยู่ <laughs> อยู่กันได้มัน มันไปกันได้นะเพราะว่านะอืมผมก็มาอยู่อีสานตั้งโดนละอยู่ตั้งนานนะครับสัมผัสกันได้ ความ จิตใจแล้วก็โอเคนะถ้าที่ถ้อยอาศัยกันน้ำใจดีทางอีสานนะนะ ก็ถ้าที่อาศัยน้ำใจดีก็มาอยู่กันได้นะแอบไปกันแล้วกันโอเคแล้ว ก็
เสน่ห์ของอาหารปักษ์ใต้ที่มีรสชาติจัดจ้านไม่เพียงแต่ถูกปากคนภาคใต้เท่านั้นแต่ก็ยังถูกปากคนอีสานและคนทั่วประเทศด้วยเป็นการเรียนรู้และการอยู่ร่วมกันในสังคมสะท้อนให้เห็นว่าประชาชนทุกภูมิภาคสามารถอยู่ร่วมกันภายใต้วิถีสังคมพหุวัฒนธรรม ธีรยุทธพาบุญถ่ายภาพภาวิตาศรีบุญสมทีมข่าว เอ็น บี ที สิบเอ็ด ทีวีอีสานรายงานจากจังหวัดกาฬสินธุ์